สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับการไขข้อข้องใจเกี่ยวกับกฎหมายด้านความปลอดภัยในการทำงานครับเรายังอยู่กันที่กฎกระทรวงเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพของลูกจ้างที่ทำงานเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงครับโดยในวันนี้เราจะมาไขประเด็นข้อข้องใจในเรื่องของระยะเวลาการตรวจครับเห็นได้ว่าในกฎกระทรวงฉบับนี้นะครับมีการกำหนดเงื่อนไขหลักเกณฑ์และก็กรณีต่างๆไว้เยอะมากเลยครับดังนั้นวันนี้ก็ต้องขอรบกวนทางคุณปิยพรช่วยไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องของระยะเวลาในการตรวจครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับระยะเวลาในเรื่องของการตรวจสุขภาพลูกจ้างซึ่งทำงานเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงตามกฎกระทรวงฉบับนี้นะคะได้กำหนดไว้
ครับ
4 กรณีด้วยกันค่ะนะคะกรณีที่
ครับ
1 ก็คือการตรวจสุขภาพเมื่อแรกรับเข้าทำงานนะคะค่ะกรณีที่
ครับ
2 ก็คือการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ
ครับ
กรณีที่ 3 ก็คือกรณีที่มีความจำเป็นในเรื่องของการตรวจสุขภาพตามระยะเวลาอื่นซึ่งลูกจ้างอาจจะสัมผัสปัจจัยเสี่ยงซึ่งมีความจำเป็นจะต้องตรวจในระยะเวลาอื่นๆตามผลการตรวจสุขภาพนะคะและกรณีสุดท้ายนะคะก็คือกรณีที่มีการเปลี่ยนตำแหน่งงานหรือเปลี่ยนลักษณะงานที่ทำให้ปัจจัยเสี่ยงเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่ะ
ครับ ครับผม ครับ ครับผมจะเห็นได้ว่ามีการกำหนดเกี่ยวกับเรื่องของกรณีต่างๆนะครับไว้ชัดเลยนะครับดังนั้นขอไขทีละประเด็นเลยครับในกรณีแรกครับคุณปิยพรที่บอกว่ากำหนดเกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่ลูกจ้างเริ่มทำงานใหม่ครับโดยมีเงื่อนไขยังไงบ้างครับผม
ค่ะสำหรับเจตนารมณ์ในเรื่องของการประเมินการตรวจสุขภาพก่อนแรกรับเข้าทำงานนะคะเพื่อที่จะประเมินสุขภาพหรือสุขภาวะของลูกจ้างให้เหมาะสมกับตำแหน่งงานที่นายจ้างเนี่ยมอบหมายให้เขาไปทำงานซึ่งเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงนะคะว่าสุขภาพของลูกจ้างรายนั้นมีความพร้อมหรือมีความเหมาะสมกับงานที่เกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงนั้นหรือไม่นะคะซึ่งนายจ้างเนี่ยจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน
ครับ ครับ
30 วันนับตั้งแต่วันที่เริ่มรับลูกจ้างเข้ามาทำงานในสถานประกอบการค่ะ
ครับในกรณีที่ 2นะครับที่บอกว่าจะต้องดำเนินการตรวจปัจจัยเสี่ยงนะครับเป็นรอบประจำปีนะครับในกรณีนี้ต้องดำเนินการยังไงบ้างครับ
ค่ะ สำหรับกรณีที่ตรวจประจำปีนะคะเจตนารมณ์ก็คือต้องการที่จะเฝ้าระวังสุขภาพของลูกจ้างนะคะเมื่อลูกจ้างรายนั้นเนี่ยได้ทำงานสัมผัสปัจจัยเสี่ยงไปในระยะเวลาหนึ่งนะคะซึ่งก็จะนับเป็นรอบปีนะคะอย่างน้อยเนี่ยปีละ1ครั้งนะคะวิธีการนับก็คือนับตั้งตามปีปฏิทินนะคะก็คือ1มกราคมจนถึง31 ธันวาคมของทุกปีนะคะซึ่งนายจ้างเนี่ยสามารถที่จะให้ลูกจ้างเนี่ยตรวจสุขภาพภายในปีนั้นนะคะได้จนถึงวันที่31ธันวาคมค่ะ
ครับ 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 ครับผมนี่ก็คือเป็นการตรวจกรณีประจำปีนะครับเพื่อเฝ้าระวังหรือว่าติดตามเกี่ยวกับสุขภาวะของลูกจ้างนะครับที่ทำงานกับปัจจัยเสี่ยงไปแล้วนะครับในกรณีที่3ครับที่บอกว่าตามความเหมาะสมอื่นหรือว่าตามระยะเวลาอื่นในกรณีนี้เราจะทราบได้ยังไงครับว่าลูกจ้างเราจะต้องตรวจตามความถี่อื่นด้วยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ สำหรับการตรวจตามระยะเวลาอื่นนะคะ เนื่องจากว่าสภาพการทำงานหรือปัจจัยเสี่ยงบางปัจจัยเสี่ยงอะค่ะมีผลต่อสุขภาพ ซึ่งมีความจำเป็นจะต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด อย่างกรณีอย่างนี้ค่ะก็มีความจำเป็นที่อาจจะต้องตรวจสุขภาพภายในระยะเวลาซึ่งสั้นกว่าปกติอาจจะเป็น 3 เดือน 4 เดือน 6 เดือนนะคะ ซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับความเห็นของแพทย์ที่จะให้ความเห็นว่าจะต้องมีความจำเป็นในเรื่องของการเฝ้าระวังหรือการตรวจสุขภาพในระยะเวลา ช่วงระยะเวลาที่เท่าไหร่นะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นการทำงานที่เกี่ยวกับรังสีนะคะซึ่งมันมีโอกาสที่จะสัมผัสสารกัมมันตภาพรังสีเข้าไปในอวัยวะของร่างกายของคนเราเนี่ยนะมันก็มีความจำเป็นที่อาจจะต้องตรวจสุขภาพทุก
ครับ ครับ ครับ
2 เดือนทุก 3 เดือนนะคะซึ่งอันนี้ค่ะก็จะเป็นการตรวจสุขภาพเพื่อเฝ้าระวังภายในระยะเวลาอื่นๆนอกเหนือจากที่กฎหมายกำหนดค่ะ
ครับ ครับผมและกรณีสุดท้ายนะครับเชื่อว่าหลายท่านก็สงสัยเหมือนกันครับว่าขนาดในกรณีที่ลูกจ้างเปลี่ยนงานตำแหน่งใหม่ที่มีปัจจัยเสี่ยงเปลี่ยนไปจากเดิมครับจะต้องดำเนินการตรวจสุขภาพด้วยเช่นกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสำหรับกรณีที่ลูกจ้างเปลี่ยนลักษณะงานนะคะหรือเปลี่ยนตำแหน่งงานแล้วมีปัจจัยเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการทำงานในตำแหน่งใหม่หรือลักษณะงานใหม่ซึ่งมีผลกระทบต่อสุขภาพของการทำงานของลูกจ้างเนี่ยนะคะใช้หลักการเช่นเดียวกับการตรวจสุขภาพเมื่อแรกรับเข้าทำงานเลยนะคะซึ่งจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน
ครับ ครับ ครับ
30 วันนับตั้งแต่ลูกจ้างเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนลักษณะงานซึ่งลักษณะงานนั้นมีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยเสี่ยงทำให้มีผลต่อสุขภาพของลูกจ้างค่ะ
ครับผมนี่ก็คือ4กรณี4เงื่อนไขนะครับเกี่ยวกับเรื่องของระยะเวลาในการตรวจนะครับแล้วก็เงื่อนไขในการตรวจสุขภาพของลูกจ้างตามปัจจัยเสี่ยงครับหวังว่าหลายๆท่านคงหายข้องใจในประเด็นดังกล่าวนะครับอย่าลืมนะครับประเด็นต่อไปเราจะมาไขข้อข้องใจกันด้วยเรื่องของการตรวจสุขภาพเหมือนเดิมแต่เป็นประเด็นเรื่องใดนั้นเดี๋ยวรอติดตามในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อไม่พลาดสาระดีๆจากกองความปลอดภัยแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ